ก้อง สมเกียรติ จันทรา นักบิดชาวไทยจากโครงการ Honda Race to the Dream เดินทางถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย หลังจากไปทำผลงานได้อย่างยิ่งใหญ่ โดยคว้าอันดับ หก ของรายการโมโตทูระดับเวิลด์กรังด์ปรีซ์โดยผลงาน หนึ่ง แชมป์ สอง โพเดียม ซึ่งเจ้าตัวขอบคุณทุกแรงใจที่ผลักดันสู่ความสำเร็จ พร้อมเดินหน้าสู่เป้าหมายที่สูงขึ้นในอนาคต ในปีนี้ผมและทีมงานได้ทุ่มเทอย่างเต็มที่ เพื่อไปสู่เป้าหมายของ top five ของโลกในรุ่นโมโตทูแม้จะจบอันดับ หก ของโลก ผมก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจ จากพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เป็นแรงผลักดันผมอย่างดี ก้อง สมเกียรติ จันทรา นักบิดไทย เจ้าของหมายเลข สามสิบห้า จากสังกัดอิเดมิสึฮอนด้าทีมเอเชีย ยกระดับการแข่งขันในศึกโมโตทูชิงแชมป์โลกประจำ สองพันยี่สิบสาม จนคว้าแต้มมาได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดห้า คะแนน หลังอันดับ หก บนตารางอันดับชิงแชมป์โลก